Hollywood Game Night Thailand ยาสีฟันซิสเทม a อัลตราแคร์แอนด์โปรเทค เอเซนต์ซอฟพลัสผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
อ้าวกลับมาเฮฮาปาจิงโกะกันต่อนะครับใน Hollywood Game Night Thailand เกมนี้วิธีการก็คือผมจะมีเพลงหลายหลากเลยแต่จะถูกบรรเลงถูกเล่นไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่งนะครับถ้าคุณรู้คุณวิ่งมาแล้วมากดปุ่มฝั่งของคุณให้ได้แล้วตอบชื่อเพลงมาคุณจะได้คะแนนทันทีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับทีมของคุณจัมเปอร์เนี่ยนำอยู่
ครับผม แน่นอน
25-14 พวกเราต้องตามแล้วนะเราปล่อยทิ้งห่างมากไม่ได้เพราะว่าเกมสุดท้ายมันข้อละ5คะแนนเองเท่านั้นนะครับเพราะนี่คือเพลงดังสะวิลลี่ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งการแข่งขันเปลี่ยนไฟ
โอ้ พลังมาก
พร้อมแล้วฟังให้ดีนะครับใครรู้รีบวิ่งไปกดปุ่มแล้วก็ตอบชื่อเพลงให้ถูกครับเพลงนี้ จะถูกเล่นแบบ speed เลยมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งพร้อมแล้วใครรู้เตรียมตัวไปเพลงมา
ไปเลยไปเลยพี่บอล
เร็วเร็วเร็ว
พี่บอลยิงนี่ บอล
กดแล้วหยุด ชื่อเพลงว่า
ขอใจแลกเบอร์โทร
เฮ้ยขอใจเธอ
ขอใจ
ขอใจเธอ
ไอ้ขอใจเธอ
แลกอะไร
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร
ขอใจเธอแลก
เบอร์โทรจะได้
เบอร์โทร ใช้เปล่ากรรมการ ถูกต้องด้วย
ของ
ยิงเลยยิงเลย
อันนี้หนูรู้อยู่
เฮ้ยคนละเพลง
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนคนเล่นครับทีมต่อไปครับคุณจัมเปอร์คุณเฟิร์นคุณก๊อฟคุณไอซ์มา
มา
เอาละตอนนี้ความได้เปรียบไปอยู่ที่ก๊อฟแล้วนะเตรียมตัวพุ่งให้ดีครับ ถ้าคุณตอบถูกชื่อเพลงตอบไม่ถูกแต่เพลงนี้จะถูกบรรเลงด้วยระนาดเอก รู้แล้วกดเพลงมา
ไปไปไปอยู่นู้น ไป
กดแล้วหยุด
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอ
เร็วเร็วเร็วไอ้
ดาวฮันเล่
ดาวหางฮันเลดาวหางฮันเลดาวหางฮันเล
ดาวหางฮันเล่
ดาวหางฮันเล่ใช้เปล่ากรรมการ
ใช่
ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
ไอ้หนูไข่ปลาแซลมอน
เธอจนวันสุดท้าย
เรียบร้อยครับได้คะแนนกันไปแล้วนะครับฝั่งนู้นนะครับฝั่งคุณไอซ์ได้ไปเปลี่ยนคนเล่น ทีมต่อไปครับอาจารย์เป็นหนึ่งกับคุณบอลนะครับคุณบีคุณพิมพ์ครับเชิญเพลงนี้จะถูกเล่นแบบย้อนกลับ
โอ้โห
ย้อนกลับถ้าทายถูกแล้วก็เก่งมากเลยพร้อมแล้วเพลงมา
เร็ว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 
กดแล้ว
รู้เหรอ
ทำไมวะเนี่ย
รู้เหรอ
วิ่งไปทำไมวะ
พิมพ์กดไปแล้วครับชื่อเพลงว่าอะไร
คนบ้านเดียวกันไปก่อน
รู้เหรอ
คนบ้านเดียวกัน
ฮะ
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันใช่ไหมกรรมการ ยังไม่ใช่กลับที่กลับที่เดี๋ยวฟังเพลงต่อเพลงมา
เร็วเร็ว
กูกัด
เอาเร็ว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 
รู้แล้วว่า
เร็ว
เพลงพวกเขา
เร็ว
ทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกที
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาค่ะ
หมดเลย
หมดเวลาหมดเวลา
เร็ว
หมดเวลาหมดเวลา
คู่กัด
หมดเวลา
ตอกลงดังกุ๊ก
ก็ใช่ไงนั่งดูจะพุ่งทำไมปล่อยพุ่งตรงนี้นี่พุ่งไปถึงตรงนู้นเลยดังกุ๊กเลย
แล้วที่ตอบไม่ได้คือช็อตแบบ
ใช่
ไม่ใช่เงินช็อตนะแขนช็อต
ใช่ไฟช็อต
ชื่อเพลงว่า
คู่ช็อตคู่ช็อตว่า คู่กัด
คู่กัดใช่ไหมกรรมการ
ขำ
ได้ด้วย
ไอ้แต่แล้วรออยู่เนี่ย
เหนื่อย
คู่ต่อไปกลับมาเลยครับคุณจัมเปอร์คุณเฟิร์นคุณก๊อฟคุณไอซ์ เพลงนี้ถูกร้องโดยเด็กอนุบาล
รัก
ชื่อเพลงว่าอะไรเพลงมา
เช้าเซเย็นเซจึงได้เปมาเยี่ยมมาหา
เร็ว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 อ้าว
เราบอกว่าเราไม่มานะ ไม่มาแล้ว
กดแล้ว กดแล้วชื่อเพลงว่า
เซเย็นเซเช้าเซเย็นเซอะไรอ่ะ
โอ๊ย
เร็วเร็ว
อย่าเพิ่งเขากดเวลาแล้วหมดเวลาก่อน
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ตั๊กแตนผูกโบ
ตั๊กแตนผูกโบ
มันไม่หมดเวลาอีกหรอ
ตั๊กแตนผูกโบได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
เช้าเซเย็นเซ เทมาเที่ยวมา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทักดอกจำปา
ผูกโบทัดดอกจำปา
อ้าวคู่ต่อไปเข้าที่เลยครับอาจารย์เป็นหนึ่งแล้วคุณบอล
อีกแล้วเหรอ
คุณบีคุณพิมพ์
เดี๋ยวนะใช้คำว่าอะไร
อีกแล้วเหรอ
คุณครับ ไอ้คำเนี้ย คุณไม่ควรพูด ผมต้องพูดว่าผมคู่กับคุณอีกแล้วเหรอ แต่ผมภาคภูมิใจ
อันนี้เห็นคุณบอลบอกว่าอันเนี้ยเขาถนัดเลยเขาจะเป็นคนวิ่งไปกดปุ่มใช่ไหมอาจารย์เป็นหนึ่งอ่ะ
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ได้เห็นขอให้ได้เห็นงวงหน้าแตะไฟ เอามือ
งวงหน้า
โอเคนะ
ไป
มีต่อไหม
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
ได้
เพลงนี้เปลี่ยน เพลงเนี้ยเปลี่ยนจากภาษาถิ่นเป็นภาษากลาง พร้อมแล้วดนตรีมา กดแล้ว
ตั้งใจสั่งได้สั่งแล้วแต่อไทยค่ะ
ใช่ไหมกรรมการ
ไม่ใช่
ได้สั่งแล้ว
ถูกต้อง
ได้สั่งแล้ว ก็จงไว้เฮ็ดแนวดอก กายมา หลอก
พร้อมนะคู่ต่อไปครับคุณจัมเปอร์คุณเฟิร์นคุณก๊อฟคุณไอซ์ครับ อันนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะถูกดัดแปลงมาเป็นทำนองเพื่อชีวิตเพลงนี้
ฟังแล้วเสียชีวิต
เพลงมา
เน้นวิ่งนะ ไปไปไป
แล้วแล้วแล้วกดเลย
กดแล้ว
อะไรวะสงสารไหม
อะไรสมสาร
เป็นสงสาร
มันมีคำว่าสมตรงไหน
เสกโลโซ
ทรงอย่างแบดพี่
หมดเวลา
หมดเวลาครับกลับไปใหม่ฮะเตรียมตัว
มันเหนื่อยต้องกลับไปเลย
เพลงมา
ไปไป
แล้ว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  เออ
เสแสร้ง
เสแสร้ง
บอกกล้อง
เสแสร้งค่ะ
ใช่เปล่ากรรมการ ได้
โอ้ย ใช่หรอ
เปเปอร์เพน เปเปอร์เพน
อ่ะจบเกม
ร้องเพลง
ทรงอย่างแบดทรงอย่างแบด
ทรงเต็มหน้า
จบเกมไปเรียบร้อยนะครับผมก็ได้คะแนนกันไปทั่วหน้านะครับณบัดนี้เนี่ยนะครับทีมของคุณจัมเปอร์เนี่ยนำอยู่33 ต่อ 18 คะแนน เอาล่ะพวกคุณงานหนักใครจะได้ 100,000 บาทยังไม่รู้เลยนะเพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายของเราข้อละ5คะแนนแล้วนะครับกับเกมใบหัวต่อท้ายช่วงหน้า
เพลงดังสระวิลลี่คือเรามีประสบการณ์จากเกมนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเรามั่นใจมากๆแต่สิ่งที่มันแบบยากอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ลูกทีมเราอะค่ะเป็นผู้หญิงแล้วก็มีความใส่กระโปรงแต่ต้องยอมนะพี่พิมพ์กับพี่ไออะวิ่งแบบสุดฤทธิ์สุดเดชแต่จริงๆเกมเนี้ยต้องบอกกันเลยว่าหนูก็แพ้อีกแล้วเกมต่อไปมันเป็นเกมตัดสินเราเนาะเพราะฉะนั้นเกมเราต้องเอาจริงแล้วต้องมีการบีบกับลูกทีมมาดีๆแล้วว่าจะเล่นเกมยังไงให้เขาแพ้